วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผู้ชมครับสมัยเนี้ยนะ แทบทุกคนเลยก็จะมี แอปธนาคารในโทรศัพท์นะครับผู้ชม แล้วช่วงนี้มีข่าวบ่อยมากเลยนะครับว่าโดนโดนแฮ็กข้อมูลสูญเสียเงินในบัญชีไปนะครับ ก็อาจจะมาในรูปแบบ ส่งลิงก์มาแล้วให้กดลิงก์หรือว่าอย่างเช่นว่าก้องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับผู้ชม บางทีอาจจะปลอมเป็นพนักงานธนาคารอะไรเงี้ยว่าโทรมาแล้วก็ให้กดใส่รหัสนู้นอะไรรหัสนี้อะไรเงี้ยนะ เนี่ยแล้วก็ตามตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผู้ชม บางทีอ่ะสมัยเนี้ยมันสามารถก๊อป รหัสบัตรเราได้เงี้ยนะรหัสบัตรเราเนี่ยแล้วก็สามารถ เอาเงินในบัญชีของเราได้นะครับ วันนี้ผมมีวิธีป้องกัน การสูญเสียเงินในบัญชีของเราได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะติดตามชมกันเลยนะครับ
อ่าวันนี้ผมจะมาสอนทำแอปธนาคารกรุงไทยกันเลยนะครับอ่ะกดไปเลยครับ อ่าพอกดแล้วจะเข้ามาในหน้านี้นะครับเราสังเกตการตั้งค่าด้านขวามือสุดนะครับด้านล่างขวามือสุดเราก็กด ไปเลยอ่าเสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผู้ชมเห็นไหมจะเขียนว่าตั้งค่าบัญชีอันนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสผ่าน อ่ารหัสพินนะครับผู้ชม พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะมา หน้านี้นะครับแล้วผู้ชมสังเกตดูแถวที่สามนะครับแถวที่สามอ่ะเขียนว่าจัดการวงเงินเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผู้ชม อ่านี่พอคลิกเข้ามาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะเขียนว่าวงเงินสำหรับการโอนอะไรเงี้ยได้ ห้าหมื่น บาทอันนี้เราสามารถตั้งได้นะครับถ้าผู้ชมสังเกตดู ดินสอสีน้ำเงินนะครับก็กดเข้าไปเลยนี่กดเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม แล้วเราก็กดที่ดินสอสีน้ำเงิน อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเราจะไปเปลี่ยน วงเงินที่เรา สามารถโอนได้นะครับ อ่ะกดไปแล้วตอนนี้เราก็ต้องกดที่ลบนะครับลบลบให้มันเหลือศูนย์อ่าเสร็จแล้วอันนี้เราใส่เลขหนึ่งนะครับเพราะว่าของกรุงไทยเนี่ยเขาต่ำสุดได้หนึ่งบาทนะครับเสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ อ่าบันทึกเสร็จแล้วมันก็จะเป็น อันนี้นะครับเห็นไหมวงเงิน การโอนอ่ะเอ่อได้แค่หนึ่งบาทเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา กลับไปลองโอนกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวถอยกัน อ่านี่มาเข้าหน้าโอนแล้วนะครับอ่าแล้วก็กดไปที่โอนเงินเลยครับ อ่าเสร็จแล้วจะเข้ามาหน้านี้แล้วผมก็จะไปหาชื่อในรายการโปรดนะครับอ่ากดที่รายการโปรดเลย อ่าเสร็จแล้วมันจะเข้ามาอันนี้นะครับ อ่ะแล้วผมจะลองทดลองโอนสิบบาทนะครับผู้ชม อ่านี่กดไปแล้วสิบบาทแล้วกดเครื่องหมายถูก อ่านี่เห็นไหมเห็นเขาจะบอกว่ายอดที่ระบุเกินวงเงิน ต่อวันหมายถึงว่า ผมตั้งไว้หนึ่งบาทนะครับผู้ชม ทำให้ไม่สามารถโอนได้นะครับแต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพนะครับผู้ชมเขา สามารถแฮ็กเอ่อหน้าหน้าเว็บ เว็บเอ่อธนาคารนี้ได้นะครับเนี่ยเขาก็จะไปแก้ไข เขาจะไปแก้ไขเอ่อที่ หน้าที่เราไปทำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน อ่ะมาที่เดิมนะครับผู้ชม มา มาที่เอ่อ จัดการวงเงินนี่นะครับ อ่านี่แล้ว แล้วเนี่ยก็คลิกเหมือนเดิมนะครับผู้ชมเนี่ยมุดมิจฉาชีพเขาเข้ามาเขาจะคลิกแบบนี้เนี่ยเราก็จะลบเลขหนึ่งออกแล้วก็อาจจะไปใส่ วงเงินสูงๆนะครับอันนี้ผมลองทำให้ดูเอาใส่ไปห้าหมื่นนะครับผู้ชม อ่านี่แล้วกดเครื่องหมายถูก เห็นไหม พอกดแล้วนี่เห็นตรงนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับผู้ชม คือ ธนาคารเขาจะให้ใส่รหัส โอ ที พี นะครับผู้ชมแล้วรหัส โอ ที พี เนี่ยมันสามารถส่งมาได้แค่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เห็นไหมเนี่ยมิจฉาชีพเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์เราเขาก็ไม่สามารถ เอ่อ จะ ใส่ตรงนี้ได้นะครับอ่าแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็มาหาเบอร์ก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยเอ่อแถวล่างสุดเลยเมื่อกี้ที่เขาส่งมา ตรงนี้แล้วครับเห็นไหม อ่าเนี่ยเลขสองหกเก้าหกศูนย์หนึ่งเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะไปใส่ ใส่ตรงนี้นะครับอ่ามาดูกัน นี่ใส่ตรงนี้เลย นี่นี่ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเปลี่ยนวงเงินแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยเอ่อสามารถ ถอนถอนได้สูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวัน เห็นไหมอันเนี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเป็นมิจฉาชีพเขาจะไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มี ไม่มีรหัส โอ ที พี นะครับ
คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา สาธิตวิธีการป้องกัน ถ้าโดนแฮ็กข้อมูลแล้วนะเงินจะไม่สูญเสีย แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เป็นการป้องกันที่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวผู้ชมติดตามชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ